แมลงศัตรูพืชที่ต้องระวังช่วงดอกมะม่วงบาน มีอะไรบ้างวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนครับวันนี้เองจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการที่เราจะดูแลมะม่วงเนี่ยช่วงที่ดอกมะม่วงของเราเนี่ยทั้งตูมแล้วก็ไปสู่ในช่วงของดอกมะม่วงบานนะครับเพราะว่าตอนนี้หนาวมันเข้ามาเต็มที่แล้วแล้วก็มีมะม่วงบางต้นเนี่ยเริ่มมี ดอกออกมาแล้วนะครับแล้วก็อย่างมะม่วงด้านหลังของผมนี่กำลังจะเป็นฉัตรสุดท้ายที่ เขาเรียกว่าเป็นฉัตรที่สะสมอาหารเต็มที่แล้วเดี๋ยวมันจะแทงช่อดอกเนี่ย วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ของปีที่ผ่านๆมานะครับว่าถ้าหากเราเนี่ยต้องการจะได้ผลมะม่วงกิน ในช่วงของฤดูมะม่วงเนี่ยเราจะต้องมีการดูแลต้นมะม่วงของเราอย่างไรนะครับเพราะว่า วันนี้เองจะเล่า ให้ฟังว่าแมลงศัตรูพืชที่มันจะเข้า มาทำลายช่อดอกมะม่วงช่วงที่ดอกมะม่วงเรา แทงดอกตูมนะครับแล้วก็ดอกบานเนี่ย มันจะมีแมลงอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็จะเข้าทำลายเป็นหลักและทำให้เราเนี่ยเกิดความ สูญเสีย เขาเรียกว่าต้นมะม่วงที่มันจะติดลูกไปนะครับ ก็เริ่มจากถ้าเราเห็น ดอกมะม่วงนะครับเริ่มแทงดอกนะครับ ที่เป็นดอกตุ่มๆออกมาช่วงนี้เองเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยสามารถพ่นป้องกันได้นะครับแล้วก็พอดอกมะม่วงไปสู่ในช่วงของดอกมะม่วงบานนะครับ ช่วงนั้นเองจะเป็นช่วงการเข้าทำลายของ แมลงศัตรูพืชก็คือเพลี้ยจักจั่นซึ่งเพลี้ยจักจั่นเนี่ยมันจะเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ช่อดอกมะม่วงของเรานะครับก็ทำให้ช่อดอกมะม่วงของเราเนี่ย มันเหี่ยวแห้งไปนะครับแล้วก็จะไม่ติดผล เพราะว่าถ้าเพลี้ยเข้าเยอะๆนะครับมันก็จะส่งผลเสียอีกอันหนึ่งก็คือมันจะก่อให้เกิดราบน เขาเรียกว่าบนใบมะม่วงเพราะว่ามูลที่มันขับถ่ายมามันจะเป็นน้ำหวานนะครับ แล้วน้ำหวานเองหรือน้ำตาลที่เวลาเราเอาไปวางหรือทำหกตรงไหนเนี่ยราเนี่ยมันจะชอบไปขึ้นตรงนั้นก็คือต้นเหตุที่จะทำให้เกิดราดำเนี่ยมันก็มาจากมูลของเพลี้ยจักจั่นนะครับแต่ถ้าเรา ป้องกันตั้งแต่ตอนที่ผมบอกก็คือ ช่วงที่ดอกตูมนะครับเรามาป้องกันซะก่อน แล้วจะไม่ทำให้เกิดการที่เรียกว่าเพลี้ยเข้าทำลายและราดำในที่สุดเนี่ย เรากำจัดต้นตอได้นะครับหรือป้องกันที่มันจะเกิดความสูญเสียได้เนี่ยก็จะไม่เกิดสาเหตุที่ผมเล่าให้ฟังอันนั้นคือปลายเหตุนะครับ คราวนี้ แมลงตัวอื่นที่จะเข้ามาอีกอันหนึ่งช่วงที่ ดอกมะม่วงแทง ดอกตูมออกมาก็คือหนอน ก็จะมาจากหนอนบุ้งหนอนต่างๆ ที่เกิดจากผีเสื้อที่มันมาวางไข่ไว้ แต่ถ้าเรา ป้องกันดอกมะม่วงก่อนที่ดอกมะม่วงเราอ่าเรียกว่าดอกตูมเราก็ป้องกัน แล้วอายุของดอกที่จะบานไปสู่ช่วงติดผลเนี่ยแล้วเราป้องกันไว้เนี่ยตรงนี้ก็จะไม่เกิดความเสียหายคราวนี้ ตัวที่สองที่ผมพูดไปก็คือหนอนนะครับตัวแรกก็คือเพลี้ยจักจั่น ตัวที่สามมันจะเป็นช่วงต่อนะครับบางทีมันจะไม่ค่อยเข้ามาช่วงที่ดอกมะม่วงบานสักเท่าไหร่ก็คือเพลี้ยไฟ แต่เวลาเราพ่นสารหรือป้องกันไว้เนี่ยเพลี้ยไฟ หนอนและเพลี้ยจักจั่นจะไม่เข้านะครับคราวนี้ ถ้าหากว่าเรามีเพียงแค่หนึ่งต้นปลูกไว้หน้าบ้าน ไว้ทานผลหน้าบ้านนะครับเราจะป้องกันทำยังไงนะครับก็คือ ช่อดอกมะม่วงถ้าเห็นดอกมะม่วงแทงช่อดอกมาดอกตูมนะครับ เราสามารถฉีดพ่นละอองน้ำขึ้นไปบนต้นได้เพื่อสร้างความชื้น ให้กับต้นมะม่วงของเราพอมีความชื้นเพลี้ยจักจั่นจะไม่มาอยู่ช่วงที่ดอกบาน เวลาเราฉีดพ่นให้น้ำที่เป็นฝอยให้กับต้น เราจะไม่ฉีดพ่นช่วงที่ดอกบานนะครับเราจะทำแค่ช่วงดอกตูมเพราะว่าถ้าดอกบานเนี่ยมันจะมีส่วนที่จะไปทำให้ ดอกเน่าได้ยิ่งถ้าไปทำเรียกว่าฉีดพ่นตอนเย็นก็จะทำให้ดอกเนี่ยอาจจะเน่าเสียหายได้นะครับดังนั้น ถ้าใครจะฉีดพ่นนะครับก็สามารถที่จะฉีดพ่นในช่วงเช้าพอแดดออกดอกก็แห้งไปแบบนี้จะไม่เกิดความเสียหายสามารถป้องกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีหลายต้นแล้วมองว่า อยากจะมีมะม่วงเอาไว้รับประทานนะครับแล้วจะทำการป้องกันก็คือที่ผมบอกในทุกๆครั้งว่าถ้าดอกมะม่วงเราเริ่มแทงช่อออกมาแล้วเป็นดอกตูมนะครับ พ่นสารป้องกันก็คือ อิมิดาคลอพิดนะครับหรืออะซิทาพิพิดเนี่ยสองตัวเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครมองว่าบางทีเราอาจจะแบบ ไปซื้อที่ร้านมาแล้วบางทีอาจจะได้ยาเป็นแบบเป็นน้ำมาแล้วกลัวว่าอาจจะเป็นยาร้อนจะทำให้ดอกเสียหายก็สามารถที่จะซื้อที่มันเป็นสารแบบผงมาได้นะครับเพราะว่ากลิ่นก็ไม่มี แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มองว่าจะป้องกันในเรื่องของการเสียหายของดอกเนี่ยก็สามารถที่จะใช้แบบผงได้ก็จะไม่ทำให้เกิดที่เรียกว่ายอดไหม้ช่อไหม้อะไรแบบนี้นะครับในกรณีที่ไปใช้สารที่มีส่วนผสมของน้ำมันมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ผมใช้ของปีที่แล้วเพราะว่าในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีมะม่วงเอาไว้รับประทานแต่ถ้าเกิดเราไม่ป้องกันเลยอย่างปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเพลี้ยจักจั่นเนี่ยเข้าของเพื่อนบ้าน แบบ เยอะมากแล้วแบบโหแบบเวลาดอกเสียหายแล้วมันก็ยังไม่ไปไหนนะครับมันยังอยู่ในต้นมะม่วงต่อไปอีกทำให้ ตัวของอ่าการขยายพันธุ์ขยายจำนวนมันเนี่ยพอมันไม่กำจัดแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีแต่ถ้าเกิดเรากำจัดในส่วนของเราเนี่ยแล้วเราดูแลอย่างทั่วถึงนะครับมะม่วงของเราก็จะได้รับประทานผลได้อย่างมีคุณภาพนะครับเพราะว่า ถ้าเราป้องกันเขาก็จะติดดอกดีพอติดดอกดีผลที่ออกมาก็จะสมบูรณ์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาฝากกันวันนี้สำหรับการเตรียมการก่อนที่ดอกมะม่วงเราจะบานบ้านใครที่ดอกตูมส่งมาถามผมก็ใช้วิธีนี้ที่ผมบอกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำได้เร็วเราก็สามารถป้องกันเจ้าเพลี้ยจักจั่นที่มันจะเข้ามาทำลายดอกมะม่วงเราได้ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกด subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ